โอ๊ย หาบักหมี่เหี่ยว่าสิกินบ่หาบักหมี่สู่เบิ่งเนาะเหี่ยค่ะมาเด้อค่ะตำเมี่ยงบัดนี้ ใบบักยม เออ หาบักหมี่เหี่ย เออ ตำเมี่ยงลำข่า แซ่บๆ บักถั่วแห่ คักขนาด ใบบักฮุง ใบบักฮุง หาบักหมี่เหี่ยใส่บ่เติ้นนำหาทางหน้าให้เอื้อยแหน่ หน่วยน้อยๆดอกหน่วยหนึ่ง เอื้อยย่างมาทางนี้ล่ะ มาแต่ทางเรือนป้าหนูแหม ใบบักฮุงเด้อเนี่ย มันกินได้เด้อ <laughs> กินกับแบบเมี่ยงคือว่ามันแซ่บเลยล่ะ ใบอ่อนไม่ขมนะคะ ผักกระโดนไลฟ์สดใน TikTok พร้อม ผักกระโดน คักขนาด แซ่บ เมี่ยงข่า ยอดกฐิน โอ้ยสิกินหาบักหมี่สู่เบิ่ง ได้มาหน่วยหนึ่งหายซ้ำ คัก กล้วยเทื่อนี้มันอยากแก่ เผ็ดดีคัก ผักกระถินเข้ากันดี ตำเมี่ยงมันสิเป็นรสชาติเผ็ดๆแม่นบ่ เปรี้ยวๆเนาะ ถ้ากินกับใบอันพวกนี้นะมันเข้ากันมา เป็นมันๆน่ะนะ บักเดื่อ บ่มีบ่ โอ้เห็นแล้วหาบักหมี่เห็นแล้ว <coughs> หาบักหมี่ แซ่บๆนะ แม่น ได้สองช่องนะคะ TikTok พร้อม อัดคลิปเป็นนำ แต่ถ้ากินหลายๆ ก็ขี้แตก งามๆ แหมเนี่ย บักถั่วแห่ บักถั่วแห่แหม คัก คักๆ สวัสดีนะคะ มีแต่สมุนไพรทั้งนั้น อันนี้ใบบักยม แซ่บ ใบผักกระถินนี่เข้ากันดี ยอดผักกระถินเข้ากันดี โอ้ย ใบบักหุ่ง อย่าไปเอาใบแก่เด้อค่ะ ให้เอาใบอ่อนๆ มากิน มันสิเข้ากันดีอะ บ่ขมดอก บางคนก็สิว่าเสแสร้งแกล้งกินใบบักหุ่ง ผู้ใดอยู่เคยกินตำเมี่ยงกับตำหยังเนี่ย เขาเอาใบบักหุ่งนี่แหละกินกับนะ ใบบักหุ่ง ใบบักเดื่อ ใบบักยม ใบบักนาว เออ อันนี้ผักกระโดน คือว่าตำขายอีก ได้เงินดีได้เนี่ย หมูถั่วแห้ง เข้ากัน เพราะว่านี่ใบบักม่วงอ่อนแห้งแซ่บ แม่นแม่นแม่น เพราะว่าใบบักม่วงอ่อนมันส้ม ไป บ๊ายบายค่ะ